สวัสดีครับสมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็จะเลือกเอา football คู่ที่น่าเชียร์ที่น่าคอนเฟิร์มมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าก่อนอื่นพูดถึงผลงานเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับแม่ให้ไฟบวกในบุนเดสลีกาไปครับปรากฏว่าได้แค่เสมอนะครับมายิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมก็เลยจบที่1-1นะครับไม่เป็นไรวันนี้เอาใหม่นะครับผมก็เลือกเอาเกมคู่แรกของศึกลาลิก้าสเปนครับเวลาทุ่มตรงนะครับเอสปันยอนทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าแอตเลติโกมาดริดเอสปันยอนเนี่ยมี2แต้มจากการเสมอ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้มาโยก้ามา0-1แถมคืนวันนี้เซกี้โกเมสตะกหลังตัวเก่งติดโทษแบนด้วยนะครับตัวหลักมีเซกี้ดาเดครับคู่หน้าเป็นราอูเดอร์โทมัสเล่นกับลองดี้ดิมาต้ากองหน้าชาวเบลเยียมนะครับฝั่งของตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมแชมป์เก่าชนะ2เสมอ1มี7แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบียาร์เรอัลมา2-2 สภาพทีมสมบูรณ์มากนะครับเดียโก้ซิเมโอเน่เตรียมส่งโคเซ่คิเมเนสมาโกสยอเรนเต้โกเก้แนวรุกอย่างพวกอังเกลกอเรอาหลุยส์โซเลสนะครับพร้อมลงล่าตาข่ายเจอผลล่าสุดเนี่ยก็คือ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของเอสปันยอนเกมนี้ผมดูแล้วเนี่ยต้องเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับเอสปันยอนเกมรับไม่ดีแอตมาดริดเล่นดีทั้งเหย้าและเยือนในชั่วโมงนี้นะครับดูแล้วแชมป์เก่าบุกชนะแน่ครับดังนั้นดูแล้วคืนวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่ทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับเจอเช่นเคยนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็เจอกันเป็นประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยตามนี้เลยนะกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ 4 ทุ่มครึ่งครับลีดส์ยูไนเต็ดเล่นในเอลันโรดพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับลีดส์เนี่ยเปิดฤดูกาลมา3นัดเสมอ2แพ้1ยังไม่ชนะใครเลยนะส่วนหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย3นัดชนะ2เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับคู่นี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยชนะลีดส์ได้4-3 ส่วนการไปเยือนเนี่ยเสมอกัน1-1นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลก็มาเยือนนะตัวผู้เล่นครับลีดส์วันนี้แนวรับเป็นเลียมคูเปอร์ตรงกลางคาวินฟิลิปและศูนย์หน้าแพทริกแบมฟอร์ดนะครับ ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลแนวรับมีเวอร์จิลฟันไดนะที่น่าจะฟิตพอลงเล่นในเกมนี้นะครับตรงกลางใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันและตัวรุกเป็นบังโมอย่างโมเมดซาร่านั่นเองนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกมาบังคับชนะ1ประตูเนี่ยแฟนๆจะเสมอตัวสกอร์ขาดกว่านั้นแฟนๆถึงจะเฮได้นะซึ่งจะนำดูแล้วลีดส์เองเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะแพ้ยากแต่ลิเวอร์พูลเองก็มีความเด็ดขาดในแนวรุกซึ่งดูแล้วโอกาสวันนี้ที่จะบุกชนะมีอยู่แต่มองว่าไม่น่าจะทะลุถึง2ประตูดีไม่ดีลีดส์เล่นในบ้านบุก แบบก็เลยเล่นแบบยันๆเอา1แต้มอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เด็ดเจ๊ดำมองไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ในทุกช่องทางนะกูรูยูไนเต็ดแบบนี้กับที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮกับการวิเคราะห์ football ละหนึ่งคู่เน้นๆนะมาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่ที่เลือกมาเนี่ยมาจากคู่เย็นเลยนะฮะเราไปที่กัลโช่ซีรีย์กันในเวลา 5:30 นนะฮะไปดูซามพ์โดเรียครับทีมอันดับ 13วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอินเตอร์มิลานถล่มเอาชนะไป5-1เลยครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับซามพ์โดเรียชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเสมอทางซัสซัวโลมา0-0ส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะ 5 เกมรวดเลยนะครับล่าสุดเอาชนะเวโรนามา3-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับซามพ์โดเรียวันนี้ข้างหลังจะมีทางมายะโยชิดะครับตรงกลางจะเป็นทางมิเกลดามสกาดนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางฟรานเชสโกคาบูโตส่วนทางอินเตอร์มิลานข้างหลังจะมีทางมิลานสครีเนียครับตรงกลางจะเป็นทางอีวานเปริซิสลากเลื้อยริมเส้นนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นทางเอดินเชโก้ครับก็ต้องบอกว่าซามพ์โดเรีย2เกมแรกยังไม่ชนะใครเลยนะครับเกมลุกฝืดสนิทยังยิงใครไม่ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ขาด ทางอัลบินเอ็กดาวไปเนี่ยน่าจะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของทีมพอสมควรเพราะว่าเป็นผู้เล่นตัวสำคัญนะครับต้องมาเจออินเตอร์ที่สมเป็นแชมป์เก่าครับ2เกมแรกในเก็บ6คะแนนเต็มนะครับเปลี่ยนโค้ชแต่คุณภาพทีมไม่ได้ลดลงไปเลยเพราะฉะนั้นดูแล้วอินเตอร์แม้จะเป็นทีมเยือนแต่เหนือกว่าเยอะครับไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าอินเตอร์มิลานจะบุกมาชนะทางซามพ์โดเรียได้ถึงบ้าน2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรกันเนี่ยก็ไปที่ช่องนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนะครับรับรองว่ามีข้อมูลอะไรดีๆให้คุณได้อัปเดตกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดู football สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ